สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแลชานแนลนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูป่าเห็ดกันนะคะ ไม่รู้ว่าออกหรือยังเนาะ วันนี้แวะมาดูก่อน อันนี้เป็นทางนะคะ ทางเข้าป่านะคะ ทางเข้าป่าเห็ดนะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าเห็ดกันแล้วนะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศป่าเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เห็ดหรือเปล่าเนาะ ทีมงานของเราเป็นทีมงานสายจอบนะคะ ต้องคอยมาดูเรื่อยๆนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า ไม่มีใครคอยแจ้งพิกัดนะคะ เราต้องมาจอบเองค่ะ นี่คือที่มาของคำว่าทีมงานสายจอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เห็ดหรือเปล่า บรรยากาศวันนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ไม่มีคนจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย โดนฝน โดนฝนจนเละหมดเลย ก็ถือว่ามีอยู่นะคะเพื่อนๆ เห็ดหน้าขาว นี่นะคะ ก็มีพอได้เก็บอยู่เนาะ ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีเลยเนาะ ก็ออกอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ น้องกำลังออกนะคะ นี่ มีแต่ลูกมัน ค่ะเพื่อนๆ ดอกยังเล็กอยู่เลยนะคะ อุ้ย กำลังออกเนาะ กี่วันเนาะเนี่ยมันจะใหญ่ นี่ ดูนะคะ น้องยังเล็กๆอยู่เลย จริงๆข้างในก็มีนะ <laughs> ดอกเล็กๆก็เอาเนาะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เก็บให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ใหญ่เนาะ นี่ นี่นะคะ